แต่นัดเดียวก็ตายแค่
อืม
ว่าได้ถามมา
เรียบร้อย
ว่าได้ยินหอดชื่อ ว่าได้ยินหอดชื่ออีร่างสองพันไม่ตีเลยเลยไม่ตีเลยเลย
มิตรจีรี
เจอจุดถามแปลกไปไม่ตีเลย
อืม
เริ่มถามหอดวางเลยพี่คุณ
ลืมถามฮอดบ้านเลขที่
ตายคักตายแน่กว่านะ
อืม
ถ้าเจอจุดเท้าแปลกตายหรือ ตายคักหรือ
ตายพ่อตายแท้ละ
แม่งไอ้หนังเอกบาท ผ่าไหมมันเป็นจังสีนะ ว่ามันผ่าไหลหรือผ่าไหม คักแม่ก็หรอก ว่าท่านจบจะเฝ้าถอดแล้ว
จ้าพ่อ
นอกจากนั้นเราจะคิดหลายแล้ว
คิดหลายอยู่พอ
ห้ามคิด เดี๋ยวพ่อจะคิดให้ ห้ามคิดเด็ดขาด ห้ามคิดไปก่อนห้ามตอบคำถามก่อนก่อนที่พ่อจะถาม ห้ามคิดไปก่อนนะ แม่ว่าอีนักสองพัน
แม่นพ่อ
มาเมื่อนี้ว่าหนัง
เอาต้นเงินมาให้พ่อ
ว่า
แล้วก็
เอาหนังว่าอีก
เอาอหย่างเอาเกือบ
เติมว่าเอา
เกือบบ่เอา
ไม่เอา
แต่โอ้พอ นกแก่นแว้นซื้อต้มปลาคอมาฝากพอแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปอุ่นให้แต่เขาเซ็ตแซ่บอยู่พอกินต้มปลาคอได้อตอนแลง
น่าจริงว่าทุกอย่างคือว่ากองเอเลย
จ้ะ
ถ้าเห็นเขาถือว่าของเอเลย
แต่ว่านกแก่นแว้นเป็นคนซื้อที่นี่ผัดว่าที่เอาหลายอย่างโอ้ยผู้กินบ่ไหวดอกหลายจัดอยู่พุ่นก็จักหยังเป็นหยังหลายแล้วเอาอย่างเดียวก็พอว่า
ว่าเป็นน้ำบอกว่าเป็นน้ำดีแล้วละได้มาหาพ่อดีแล้วพักกันมา
จ้า จ้าพอ
ได้ว่าทางกุศลให้ตะของแล้วลูกเต้า
จ้าพอ
เงินปัจจัยเนี่ย ที่เอามาถางเห็นว่า
ค่ะ
แม่แต่อีนางมองแต่ว่าอีนางของพ่อหลายกูหลายคนขายบุญพ่อ
ค่ะ
ไปว่าความถังความแตก ให้อีนางหลาไปจัดการ
ค่ะค่ะพอ
บ่จักว่าจัดการนะบ่จักว่าช่างโบสถ์ให้มันเสร็จ
ค่ะมูจัก ค่ะ
ให้มันเรียบร้อย บ่จักว่า
ค่ะ ค่ะ
คือสมบัติของพ่อหมดนั่นแหละ
ค่ะ
ที่พ่อให้ไปก็คือสมบัติ แบ่งให้กินแบ่งให้ใช้แบ่งให้ข้างแล้วลูกเด้าพ่อจะให้ไปเรื่อยๆทยอยให้ทยอยให้ทยอยให้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ผู้บุญร้ายก็ได้ผู้บุญน้อยก็บ่ได้ ผู้บุญน้อยก็ต้องรออีกจักหน่อยยังไม่ถึงคิว เพราะว่าชะชกบุญว่าท่านหอด
จ้าพอ
เบิกไม่ทันได้นะ
เบิกบ่ได้
เบิกว่าไร
มันบ่ฮู้ล่วงหน้านี่ติพอ
ก็ที่เบิกว่าไรหูจักว่า
จ้า
สมมติเอายกให้ฟังนะยกประเด็นให้ฟังนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปฝากเงิน
จ้า
เพิ่งจะได้5 บาท
เพิ่งจะได้5 บาท
ถ้าไม่ครบ500ยังไม่ให้เบิกเข้าใจว่า
เข้าใจ
เออถือว่าไงครับ
ค่ะ
มันบ่ท่านหอดกำหนด เอ้า หอดตักได้ 94 บาท เพราะแต่ฝาก94 บาท ที่ไปเบิก500ไม่ไผหายวะ
อืม
มันไม่ได้
มันบ่ได้สิได้เบิก
มันต้องรอ ก็เหมือนกับคนรอคิว ไปหนังคนใดกูคือว่าไดเขาเปรียบเทียบให้ครับ
ค่ะค่ะพ่อ
เข้าใจคำว่าเปรียบเทียบวะ
ค่ะ
ฮะ
เมื่อ
นั่งล่ะ
คือลูกเหรอพ่อเมื่อนี้สิไปกดเงินธนาคารนี่ผัดว่าแม่นธนาคารนี่เสือกเอาอีกธนาคารหนึงไปกด
ว่าไม่เงินครับ
เงินธนาคารนั่นมี5,000อ้าวกูคือเบิก
ที่ไปเบิกมือนึง
เออจิไปเบิก12,000เนี่ยเอามาให้พอเนี่ย
เขาให้ว่าเราอะ
เขาก็บอกว่าเงินไม่พอจ่ายแล้วกันนะ
ก็นั่นแหละมันก็เป็นตัวอย่างนั่น
แต่ว่าโตนะบ่ได้เบิ่งคักว่ามันเป็นธนาคารนี่เข้าใจว่าเอ้าเขาคือมี 12,000 อยู่คือไปกดมันคือว่าไม่พอจ่ายว่าสั่นว่าเออ
นั่นละธนาคารไหนก็คือการนั่นละ เอ้า ทั้งหมด
ค่ะ
เอาไปเบิกธนาคารไม่เงินคือ500นะวะที่เบิก10,000บ้านเมืองไผ่หาย
จ้า เอาบ่ให้
มันบ่ได้แบบนี้
โอ้สมพรก็เป็น
มันก็เป็นกฎเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎ
จ้าจ้าพ่อ
มีกฎหมดทุกอย่าง ทุกคนมีกฎหมดทุกคนเข้าใจว่านี่
จ้าพ่อ
เป็นหยังคือว่าได้กูเฮ็ดน้ำกระรอกกระเรียก กูเฮ็ดบุญนี่กระรอกกระเรียกกูท่านทุกงวด กูเป็นหยังจังว่าได้เป็นหยังคือหายใจอีนั่งกองกอย
บ่ว่าพออันนี้บ่ว่า
เป็นหยังคือหายใจแม่ครู
อืม
เป็นหยังคือหายนกแตนแวว
อืม
เป็นหยังว่าหายอีนางทองพอ
อืม
กำลังสะสมบุญ
ค่ะค่ะ
อีนางทองพอกำลังสะสมบุญ สะสมบุญได้เบื้องไหน ปังทันทีปังทันที
ธนาคารเปิดบ่พอ
ว่าที่เธอว่ามันธรรมดาพอ แต่บอกให้ไม่ใช่ธรรมดา แต่ยังไม่ให้เบิก
ยังไม่ให้เบิก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผ่อนจ่ายไปก่อนทีละเล็กละน้อยอ่ะ ไม่เมื่อว่ามีกระเบิกไปก็นั่นจะพ่อจะได้หรอ อย่าเพิ่งเอาใหญ่ๆเพราะยังไม่ถึงเวลา
จ้าค่ะพ่อ จ้า
ว่าการบอกว่าวันที่16ถึงได้นะคะ
บ่ได้นะพอตั้งใจแล้วก็บ่ได้
มันว่าชื่อมันกี่ได้จังไร มันถึง16 61เขาเริ่มบอจ่ายเนาะ
แม่นพ่อ
ชื่อวัดออกหากินไปชื่อหาไปเขาก็เลยบอจ่าย
มันบ่มักเลยพอตูมันถือมันเป็นจังไดนะมันเป็น
นั่นหละมันเป็นจังสามันเป็นน้ำเหลืองน้ำทิ้ง
มันบ่มักพอ
บางทีต้องยอมรับนะลูกนะ
ค่ะค่ะมันบ่มัก
บ้านหลักต้องยอมรับปวดขาได้วะ ถ้าการปวดขาได้วะ
พองวดนี้ไปกองสลากสิเอาไปบ่มา
พอจะเอาหมอนมานอนเราได้พอจะเอาหมอนมานอนเราได้ถวายว่า ปลาไหลก็เอามาเราได้พอ พอจะกินปลาไหลว่าพอเหมือนปลาไหลสามตัว
เขาคือ
ตัดหัวว่าพอ ปลาไหลสามตัวตัดหัวว่าพอ ปลาไหล เท้าตัว เอามาออมใช้ผักไทย ให้ผีขมขมเผ็ดเผ็ด
อืม
ตามขิงไข่จะใช้ตะไคร้แล้วตามขิงไข่ไทย
อืม
หอมหอม แซ่บเลย เอาไปกินร้านกินร้านย่างเอาก็ถือไปมาว่าหลังรับต้นเงิน ของเองนั่งนกแต่แว่น
สาธุพ่อ
จ้าพอ
เอาด้วยมือบารมีแล้วลูกแล้ว
อืมแม่น
พอเอ้
แม่ยกแม่ยกอะ
ย
อืม
แข่งมาโดดมาได้อีกพอเอ้ยแข่งมาโดดนะเอาน้ำเขาว่าลูก
เอาพ่อ สาธุเด้อพ่อเด้
มาว่ะ
อแห้งมาโดนแล้ว
เขาเอ่ยว่าต้นโพเงินต้นโพทองได้แบบกุ๊กกุ๊กเพราะว่าได้ทำเขาได้
อืม อืม
เขานัดถ่ายว่าแม่เรากับของหลง
เจ้าของหลงหนูหูเลยแหละว่าเราหลง
แต่ว่ามันก็มีบางเท่งบางดังเทพไทยได้นะลูกเนาะ
ค่ะค่ะพอ
บางทิ้งบางดังเทพไทยได้กระตุ้นให้หูจักนะลูกเนาะ
ด้วยบุญบารมีปู่นั่นล่ะ สาธุพ่อ
กระตุ้นให้หูจักด้วยบุญบารมีอิงรักนกแก่นแว่นดาวปากพอไว้แล้วนะลูกเนาะ วันนี้พ่อก็จะให้มีโชคมีลาภตลอดไป
แม่น สาธุพ่อ ลูกบ่ฟังความพ่อโดนแล้ว
สัญญากับพ่อแล้วทำไมไม่ทำตาม
ลูกลืมสุดก่อนนั่นน่ะลูกถือ71นั่นน่ะ17นั่นน่ะ
น่ารัก มาละวันนี้ก็จะให้โชคให้ลาภแล้วลูกเด้อ
แม่ลืม แม่
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่มาวันนี้ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา
สาธุพ่อ
เฮ้ยต้องไงไงวะ
วันนี้เอาหลายกว่านี้เนาะพ่อเนาะ
เรียกหัว
อืม
ให้ใช้เรียกหัว
บิดหัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ได้หรือเปล่าเอาเดี๋ยวเด็กไม่แห้งแล้วลูก
สาธุเด้อพ่อให้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกซะ ลูกยอมแล้วล่ะ
ได้ ให้จังไรก็ได้
ลูกยอมแล้วล่ะพ่อลูกผิดแล้วลูกขอโทษ
ลูกพร้อมแล้ว
ว่างามว่าไรแบบ
ยอมเพราะว่า
ว่างามราคาว่าไร
ลังเทียมาเถียงกับอีพ่ออยู่หลังหอนี่มากวนแล้วก็มาเถียงว่าเจ้าของเฮ็ดถูก ได้เงินมาบ่เอามาเฮ็ดต้นดอก เงินให้พ่อ
เอา เอาไปใช้แม่เอื้อมถึง
ได้รับปากเอาไปใส่ซะ
ถูกแบบป้อนนาวนิ้วนาวนิ้วอยู่ข้างทาง
อยู่ข้างหัวบุญแจก
เอาเด้อเอาเด้อใช้ไว้เป็นประโยชน์
ใจไม่เป็นประโยชน์
บัดนี้บ่เฮ็ดแล้ว
เอานี้พ่อเอามาให้ร่วมช่างเข้าใจว่า
ก็ได้บนพ่อ
ค่ะ
ร่วมช่างบารมีเราถึงจะได้เกิดได้มีเข้าใจว่าลูก
ไว้ละมื้อนั้น ก็ ว่าแม่นพ่อตัดออกจากกองมรดกแล้วให้ว่าซั่นว่าเจ้าของบ่ถูก
สะสมบุญไป ว่าแหละ คนทำตัวเองพ่อไม่ได้ทำนะ ตัวเองทำตัวเอง
ก็ว่าเจ้าของเฮ็ดถูกมันแม่นความอีพ่ออีหลี
งานมาจากพ่อกลับไปคิดไปเองทุกคนคิดไปเองห้มดนั่นแหละ
มันผิดแล ว
บอกคิดแล้วพอเขาคิดแล้ว
บัดใดพ่อสิเผาพ่อสิพาสร้างฮู้แล้วบัดทีนี้ก็เลยมาเว้านั่นล่ะมื้อนั้นอ่อนหลาบคาบหญ้า
กับพ่อที่ข้างทางนั่นนะ เหมือนพ่อกับข้าเหมือนรู้จะให้หูจักเคยหูจักทางเข้าใจว่า
ก็ยังว่าได้มาจั่งใดจั่งเอาไปนั่นไปแปะหมู่
อันไหนพอพ่อผ้าเฮ็ดมันบ่แล้วเลยลูกอันไหนพอผ้าเฮ็ดผ้าทางมันจังแล้วเด้อ
ค่ะ
แม่นฮู้แล้วล่ะพ่ออ่อนหลาบคาบหญ้าแล้วพ่อเอ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวถึงไม่รักบ้านหายหวังแล้วปาก อีนั่งสมพรถามว่าสิได้โชคได้รางได้โชคได้หมานว่าพอวันที่1 ธันวา ในเมื่อใดว่าแล้ว เองนั่งสมพรก็เป็นส่วนหนึ่งของพอก็ถูกแล้ว
ค่ะพอ
ที่ได้ว่าชอยให้ชอยถัง
จ้า
องค์ปู่ที่พระขาว
จ้า
องค์ปู่ไงของห้องแล้วถูกแล้ว
จ้าค่ะ
ว่าไกลว่าไก่พ่อไก่ไม่ตกไก่ก็ห้องมินช่องนกเจ้าน้อยชามว่ายตีไปเลขนี้อันนี้คือคำร้องเพลง
ทำร้องเพลง
ห้ามตีไปเลขโดยเด็ดขาด พอบอกข้ามพังเคยอยากเปิดให้ไอ้นั่งสมพรฟัง
ค่ะพอ
เอาในเมืองเมืองมีอะไรว่าได้ เอาว่าเป็นการเป็นงานได้หว่า
ค่ะพอ
เอาเป็นการเป็นงาน
ว่าได้เบาเลยเบาหัวไหม
ค่ะ
จริงจังเลย
สาธุจริงจังแล้ว
ค่ะ
ที่เรียกนี่ว่าเริ่มที่เรียกแล้ว
พอ เต็มร้อยแล้วพอเต็มร้อยแล้วบัดนี้ยอมแล้วยอมแล้ว
อยากได้เรื่องข้ามมือ
พ่อบ่ให้ลูกพ่อสิให้ไผลูกเอามาสร้างเด้พ่อ
บางนั้นพอว่าหายลูกเลยพอหายวัตถุข้อนั้น
ให้อยู่ให้อยู่
เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาของตัวเอง
ถึงไปพอเดี๋ยวนี้ถึงไป
แต่ถือว่าถึงหรือเปล่าจังไรตรงนั้นวะ
สาธุสาธุ เอานี่รับขันให้พอรับขันให้ลูกซะพอ
ใช้มึงค่ายถูกต้องวะ
ให้ใส่ซ้ำนั่นล่ะงวดนี้
ใช่กับว่าถือคือ
ขาดเท่าไหร่พอลูกสิเติมให้ลูกสิเติมให้
เอาอีกล่ะขาดเท่าใดพอ
อ้าวมันจะทำนี้เติมบอกว่าหันกลับไปท่านนี้เติมกับบอกท่านนี้เติมเองเติมเองวันนี้พาว่าเติมเองว่าวันใส่อีนั่งเขาข้ามไปเพื่อเติมแล้ววัน
จ้า
นั่น
เติมให้ว่าถือแล้ววัน
ค่ะ
เติมแล้วนะ ว่าถือจับอย่างอีนั่งเขาข้ามว่าเติมขี่ได้ครับ
เติมเท่าไหร่ละพอ
ที่ให้จังไหนดีกับอีนั่งเขาข้าม
ยันไส้โรยไปยังพอ
หวานดังว่าได้เนาะ
เอาหัวซักยันขมับไปเลยมันจะได้
ว่าคืออะไรรู้ทางว่างหวานได้
เนี่ยอยู่ช่างมั่ง
โอ้อีนั่งเขาพ่อ
ถ้าพ่อบ่ยันบ่ได้ดอกพ่อเอ้ย บ่ได้
โอ้ยันจังไหนกับว่าติดป่าเว้ย
อืม
ว่าอะไร ว่าขึ้นตานี่นะว่าคง
ขาดเท่าไหร่พอ
ค่ายว่าคงไหนอีนั่งเขา
ขาดเท่าไหร่ ลูกสิใส่ให้พอ
ว่าที่เราจะมี
เว้าซะพอมามันไก่เด้พอ
ว่าเรามันถึงไม่หวังว่าล่ะ มันถึงไม่หวังดูอาศัยว่าเนาะพี่น้องเออ
โอ้ยพอ อ่อนหลาบข้างยาแล้วล่ะ
มันถึงไม่หวังดูว่าเนาะ
อย่าตัดออกจากกองมรดกพอ
มันถึงไม่หวังดูว่าเนาะ ที่ว่าได้ไปดูในรถว่าเนาะ ดูในบ้านว่าได้สงสัยที่ได้ไปดูอยู่ในรถ
อืม
เป็นทางสงพาน
รถ
คันบอกข้าวข้าวแล้วสงสัยที่ไปดูอยู่ในรถ
เดี๋ยวนี้รถคันไหนพอมันหลายคันหรือไง
ขั้นไว้ว่าคือหลักคนที่โหจัก ต้องที่ขั้นห่างที่สุด
อืม ห่างที่สุด
ขั้นห่างห่างอะไร ของผู้ใดของจักว่าของผู้ใดของจักว่าขั้นห่างห่างของผู้ใดของจักว่า
บ่ฮู้แล้วพอไฟมันห่างพอหมู่นี่
ยากว่า คือไปซื้ออยู่ขั้นเก้าเก้าของเราขั้นตั้งที่จับจุดว่าอะไร
อืม
ขั้นไม่ว่าเอาว่าเอาว่าขั้นถึงแต่ขั้นแดงเขาเอาของจักว่าเป็น ขององค์ปู่
อืม
ขั้นขาวขาวมาขาวก็ไม่ขีด ขั้นเก้ากับคานไปเลยเขาเองนั่งว่าเนาะ
จ้า
ขั้นเก้า ว่าอะไรขั้นหนึ่งเขากับของจัก ขั้นของ อีนั่งเขาข้อขั้นที่ว่ากับว่าอะไรเขาหูแล้วดิว่าถ่ายตัวอะไร
ได้ตัวไหนพ่อ
ว่าอะไรว่าอะไรของอีนั่งสมพ่อกับว่าอะไร เขามาหาให้ขั้นที่ว่าเที่ยวไปว่าได้อีก แต่ว่าขั้นเป็นขั้นเก่าของมหา ได้ดูดิ
ท่านเก่ามาเองน่ะ
ขั้นเก่าของมหา คนบ่ค่อยจำจำแล้วก็ลืมจำแล้วก็ลืม
อืม
ตักถือปิ๊กว่าถือก็ขนาด
อืม
สี่ล้อหรือสองล้อล่ะปู่
พ่อต้องไปโทษ ว่ามันกับที่รอนะเราให้ถือไปขี้ข้าของเรามาถือลง
ติ
สี่ล้อ
ขี้รอขั้นเก่าของมหา
ท่านเก่ามาเอง
ไปวิ่งอยู่ เขาตั้งถือว่าของจัก
ท้ายรถอีกบ่ล่ะพ่อ
อยู่ทางหน้าอยู่ทางหลังเหรอปู่
เอ้า มาไกลดูทักทายว่านาง
อ๋อ
รถอีกบ่ล่ะพ่อ
เลขรถคันนี้เก่าที่สุด
อืม
คันนี้เก่าที่สุดจำไว้ว่าเก่าที่สุด
เก่าเก่า
อืมเก่าอีหลีปู่
เก่าอีหลีเก่าอีหลอเก่า อีหลี เก่าอีหลี
อืม
คนไม่สนใจเพราะว่าเป็นรถเก่า ต้องไปรีอยู่รถคัน เขาถือจำได้ที่ ขั้นที่ของพอเขาก็จำได้เมื่อวานเมื่อเมื่อนั่นตัว
อืม
เขาว่าหาให้ ว่าไม่ใครจำได้ เขาไม่ใส่ใจ แม้ว่าหาให้
ฮะ
เขาว่ามันเป็นเกียร์แล้ว
เพราะว่าเป็นเกียนแล้ว
สงสัยที่จะไปรีอยู่รถคัน
พอ
สนิมก็ขึ้นแล้วล่ะปู่
พอเอามันเก่าหาเที่ยวตัว
โอ้ยน้อง โอ้น้องพี่น้องเอ้ยเบาบ่ได้
จ้าพอ
เบาบ่ได้ฟังไปก่อน
ค่ะพอค่ะค่ะ
คือจักแต่ว่ารถคันเก่าก็แล้วกัน
ค่ะ
เก่าหลายจนจำว่าได้
เราหลายจำบ่ได้
ชวนใครอีนางนกแต่งแว่นว่าถูกต้อง
อืม
เอาใส่อีกเท่าใดพอ
ต้องไถ่เพิ่มมา17 บาท 17 บาทจังสิครบ
ให้พ่ออีก 17 บาท
อ่า
17 บาทจังสิคือ
เรียไล่กันซะมั้งพอเอ้ย17 บาท
ให้มันครบ17แล้ว
17 บาทติพอ
เกินว่าได้เกินว่าได้ห้ามเกินห้ามเกินรุดกับว่าได้รุดกับว่าได้เอา17 บาท
17 ติพอ
เอา17 บาทเท่านั้น
พอบ่แม่พอบ่
15โอ้ยพ่อ
เออพอเราอยากจะใส่ให้พอ
น่ารักพ่อเก่าว่าไทยเองนั่งนกแต่
อ่า
15 16
แว่ง
แม่จะรับผิดเด้อ
17อันนี้ถึงบ่
มา
เอาเบิ่งให้แหน่
เบิ่งก่อน
นับคักคักไปเรา
17พอ
นับว่าคักว่าได้ไหน
17พอบ่ผิดหรอก
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ที่เก๊ถูกต้องจังที่ได้แหมไทยให้มันครบ
ถึงบ่พอ
ว่าตุ้มว่าน้ำไหลกับไทยให้มันครบที่เก๊ที่เก๊
อ่า
เอา17ติพอ
พ่อบวกเพิ่มว่า ว่าบวก เอาข้างใน
บ่บวกเพิ่มมันบ่พอเอาเท่านี้เอาตรงๆ
ว่าบวก เอาข้างนี้ล่ะเพราะว่าที่ได้เฮ็ดคอยเฮ็ดคอยถังหลายทิ้งหลายวาง
พอ พอ
หลายอย่างอยู่น้ำมาน้ำว่าที่ได้ค่ะ
หมุน
นี่ละลูกก็สินี่
หมุนมาใกล้ๆบ่ได้ยินก็หมุนเข้าไป
พอ
มาจากไหนอีก
พอเอาสัก
ให้ลูกมีส่วนร่วมนำแน่เด้อ
พอ
เอาพ่อที่ใหายไม่ชวนร่วมกันยังว่าใหายใช้คิดเก๊กว่าได้ไงวะหูดีว่าอะไรเนี่ย
สร้างโบสถ์น่ะ ให้ซุมื้อ สาธุ บ่ดีปานใด
เอา เว้า
หูว่าดีว่ะ
เอาหูบ่ดี
บ่ดี
ฟังที่ว่า ว่าอะไรนี่วะ คิดเก๊กว่า
17 บาท
พอ
ไปนี่ไป
เอาต้นซ้ำนี้เนาะเอาซ้ำนี้เนาะพอเนาะ
เอาถึงไงหรอก
เอาสูงๆใหญ่ๆเพราะว่าลูกบ่ได้เว้าไว้แล้วลูกบ่ได้เฮ็ดนำหมู่จ้าแค่ให้ว่าซั่น
รับปากแล้วต้องทำได้นะ
ทำได้ทำได้ ให้สัญญาเลยพอ
พอจะได้ผ้าฉากหลายอย่างนะลูกน้อง
นั่นล่ะให้อยู่วางใดโอ้จังใดจังใดใส่3,000นึงพอคือสิเฮ็ดคักแท้ ลูกคือบ่มีบุญแท้
มาในไม่บุญไปว่ะ
สาธุพอ
เริ่มถึงไม่บุญเกิดขึ้นไว้ว่ะ อธิษฐานจิตแข็งนะ
อธิษฐานจิตนี่ล่ะ สวดบ่ได้ก็สวด
อีร่างเขาพ่อที่เราให้ฟังแล้ว
ค่ะพอ
จำได้ว่า
ค่ะพอ
จำสมัยเก่าได้ว่า
จำได้พอ
สมัยเก่าเนาะ
ค่ะ
สมัยเก่าแต่ว่าท่านเป็นบ้านเป็นเพื่อนนะลูกเนาะ
ค่ะพอ
มา
ค่ะ
จำเอาแล้วลูกเนาะ
พอท่านเป็นบ้าน
ทิ้งไหนว่าแล้วว่าดีกะให้มันพัดมันพายไปให้มีแต่ทิ้งดีๆเข้ามา
ค่ะพอ พอ พอลูก หูหมดแล้วพอลูกหูหมดแล้วลูกหูหมดแล้วจ้า
มาละจำได้ไฟรถเก่าถูกจักไฟรถเก่าเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเข้าใจพอ
ว่าเข้าใจเอาปืนยิงหัวนี่
เข้าใจพอเข้าใจ
เพื่อเท้าแปดเพื่อทางว่างไหม
ค่ะค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจพอ
น่า
ค่ะ
เก่าเป็นเรื่องเนาะ
เกาถึงลืม
เก่าเป็นเรื่องอีนั่งเขาพ่อโอ้ยค่อยคิดค่อยถามมา
ค่ะ
มา ว่าได้พูดมากเจ็บคอ
ค่ะ
แค่นี้ ว่าอะไรยากเลยค่ะ
เอาหลายได้บ่ละพอ
เป็นหนังที่ว่าได้ คือเฮี้ยนก็ได้
พอ
คือรถ
แม่หอมบ่ได้ส่งดอกปูส่งมาให้ว่าซั่นโอ้ปูคือมาเก่งแต่ส่งไปตู
ปู่ส่งอีหลี
ถือ
เอาใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออก
ปู่ส่งยามมื้อเช้า
ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกแล้วลูกเด้อ
พอเดี๋ยวฮอดมือลูกสิส่งให้นกเจนแว้นดอกเนาะพอเนาะ
ส่งแต่ตี 5 พู้นน่ะ
ลูกสิส่งให้เด้อ
นั่นล่ะ รถเก่า
ค่ะ
ทุกคนขี่ได้แต่ไม่มองเห็น งานวะ
ค่ะพอ
เอ้าดีแล้วดีแล้วให้เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเข้าใจจุดเท้าไปนี่หัวเลย
ค่ะพอ
ยิ่งไปดูทางวังแล้ว
ไปอยู่ช่างมั่งค่ะพอ เข้าใจจ้ะ
น่ารักเข้าเปลี่ยน
ค่ะ
น่าแหละอยู่เหมือนเดิม
มั่นคงมั่นคงไปเลย
สาธุ
เออจำไว้ได้รถขั้นเก่าเคยขี่ไปขี่มากกระดาษจำเอาจำเอา
จ้า
อะไรผ้าข้างผ้าวิอะไรผ้าดีขึ้นให้หูจักได้เงี้ยท่านวานท่องเคยที่ถูกต้องถูกจำ อันใดที่มันได้ไทยได้ถอนขึ้นมากกับที่เอากันเดียว
ค่ะพอ
เท่าแล้วที่ว่ามันเล็กน้อยเล็กเบิ่งอยู่
ค่ะพอ
ไม่ต้องพูดหัวหงอกหงอกไม่พอเบิ่ง
พอขอบคุณพอหลายๆเด้อจังไรลูกอะ มันมึนน่ะพอมันมึนอีหลีเนาะพอเนาะ
กระเท่ามึงท่านเจ้าหูจักแล้ว
โอ้ย ก็มันมึนไปแล้วเฮ็ดจังไดพอ
จังเราถือว่าไม่เฮี้ยนดูเราถือบอกให้
พอมันได้ยินมันก็
เมื่อไปคักคักโลก
มันได้ยินฮัลโหลปลายยายปลายเตียงเลยฮัลโหลเลยโอ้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 
เชื่อมั่นตัวเองพ่อก็ยังบอกให้เชื่อมั่นแต่เขาเข้าใจไหมเข้าใจไหม
แต่เสื้อมันละพอนั่นน่ะมันจัดแล้วนะ
มันไปว่ะ
<laughs> มันใจโอ้ยมา
ร้องเบิ่งทางแล้วขั้นตามไว้ปุ๊บเท้าไปให้หัวเลย
จ้าพอ
เรื่องทางมัน
พี่จำมา
เอาจังท่านละ
ค่ะพอ
เอามาสิให้กินก็ได้ว่าให้กินก็สิแต่งขันหาไม่
โอ้โอ้
แต่งขันหากินน้ำมะพร้าวแน่
โอ้ยพอ
โอ้ยอ่อนซ้อนนะพอ
พอคุยกับปู่สมจักหน่อยได้บ่มื้อนี้
ขึ้นฮอดคือเก่านั่นล่ะขอเวลาก่อนเด้อพอเด้อ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
คุยบ่ได้ติ
ยังไม่อนุญาต
คิดฮอด
คือทอดกะทิอดเอา
กอดปู่ตาไว้จักเที่ยได้บ่ ขอกอดจักหน่อยนะ
กอดว่าได้ค่าโตแพงว่าได้บอก
โอ้
<laughs> รอหลาย
ว้ายเสียพอสิเปลี่ยนนะจะว่าไกล
จะไม่ได้นุ่งเสียงามเนาะพอ
จิบน้ำมะพร้าวก่อนพอ
เสียไหมย่างหนีได้ยังว่าไกลแล้วมันสิติดฝุ่น
คนน่ะ
เออ
ตอนซ่อนหลาย
คนติดว่าได้นะ
ขอกอดจักหน่อยเด้อพ่อเด้อคิดฮอด
อืม
กอดปู่ตาบ่ได้ต้องกอดพ่อจักหน่อยเด้อ
เสียไหม
เปลี่ยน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 
น้ำตาถึงแล้วนะ
พ่อคิดฮอด
ยโอ้ยโอ้ยเสียพอได้ถือเปลี่ยน
<laughs> บ่เปลี่ยนดอกบ่ให้ยกใส่ดอก
คักแน่ไหมคักแน่ไหมไอ้นั่งสองข้อ
ค่ะพ่อ
พอ
เขาควรเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เอา
พอจะเอาน้ำมนต์ไปอีกแล้ว
เออเดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวจังเอา
อ๋อบ่ให้ลูกลำไรเก่าลูกเก่านะพ่อเนาะ
ปูงวดสิมานี่เอาเครื่องล้านเนาะ
เออ แล้วแต่ที่เอา
เอาต้นใหญ่ๆ
เธอแท้แต่ใจจะไขว่คว้า
เอาต้นละเครื่องล้านเลยเนาะพอเนาะบัดนี้มีทุนแล้ว
เอาหายไม่โชคไม่หนักไม่โชคไม่หวาน
ค่ะพ่อ
สาธุ
เท่าผือทุกคนอ้าวจัง
ปู
พอ
ไรเองวะเนี่ย
ของเจวันขึ้นมาเลยบ่ปู
ปู
ฮะ
ของเจวัน
ขึ้นเลยบ่
ต้นเงินปู
ต้นเงิน
เจ้าเฝ้าเอาคืนมาของเราดัง
คนละอย่างเอามือหลัง
โอ้คนละอย่างเนาะปู
จ้าจ้า
จ้า
เอาสักพักเดียว
เอา มือหลังจ้าจ้า
พอก็ไปเฮ็ดน้ำมนต์ให้ลูกแน่
เดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้า
เดี๋ยวว่าเอาไหมพอจีลงไปหาของกินของว่าง
เออจังทางไหนไหนไปเต้นพระเขาผ้าป่า
เออ ไปแต่งผ้าเก่า
โอ้
ซะด้วย
เออสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ถือว่าใครกินข้าวเต็มบาท
โอ้อีพอจะ
จ้าพอเดี๋ยว
จังคือมากอะไรตัว
กินข้าวแล้ว
จ้าเดี๋ยวลูกไป
สาธุพ่อสาธุพ่อ
อุ่นต้มปลาให้เด้อพอเด้อ
เอาแล้วหรือไม่ให้
จ้าจ้าจ้า
จ้า
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ในวันที่1เดือน12 2564นะคะ ก็ เป็นจุด38นะคะ ที่ปู่ท่านได้ให้ไว้นะคะ แล้วก็ ทะเบียนรถของ คุณพี่มหาเฮงคันเก่าก็1859นะคะ แล้วก็ค่าคาย แม่สมพรก็17นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามได้รับชมกับทางช่องเอสดาพารวยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ